ครับ สวัสดีครับผมอาจารย์เกตุเก้าฮินดูทอรอตนะครับ เดี๋ยวนี้เรามาพยากรณ์ผู้ที่มีลัคนาอยู่ในราศีนะครับกรกฎนะฮะประจำเดือนธันวาคมพุทธศักราช 2567 นะครับนะก็เป็นเดือนสุดท้ายของปี 67 นะครับก็ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะฮะ ชาวราศีกรกฎนะครับก็เหมือนเดิมนะฮะดาวประจำตัวก็คือดาวพระจันทร์นะครับซึ่งดาวพระจันทร์เนี่ยท่านจะใช้เวลาโคจรก็2วันครึ่ง2วันครึ่ง เดินเลยครบทุกราศีนะครับก็ส่งผลให้ชาวราศีกรกฎนะครับก็จะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะนะครับเรียนรู้อะไรหรือเจออะไรหรือประสบอะไรเนี่ยจะไวกว่าคนอื่นนะครับแต่ก็เป็นในระยะเวลาสั้นๆนะถ้าเกิดว่าท่านใดคอยสังเกตดวงตัวเองก็จะทราบว่า เวลาดาวจันทร์เนี่ยอยู่ในภพนี้ จะเจอเรื่องอะไร กระทบดาวนี้จะเกิดเรื่องอะไรเนี่ยก็สามารถทำให้ชาวราศีกรกฎเนี่ยสามารถวางแผนชีวิตตัวเองได้คร่าวๆนะก็ถือว่าดีนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดู ดาวพระอาทิตย์กันดีกว่านะ ดาวพระอาทิตย์เนี่ยท่านเป็นดาวเจ้าเรือนในราศีสิงห์เราจะเรียกว่าภพกดุมภะนะครับที่แปลว่าการเงินการทองกระแสเงินสด นะครับอะไรที่เกี่ยวกับเงินเงินทองทองนั่นเองนะครับดาวพระอาทิตย์นะครับในช่วงของเดือนนี้นะครับก็เดิน2ราศีนะครับก็โดยทั่วๆไปดาวพระอาทิตย์ก็เดิน2ราศีเนี่ยนะครับทุกเดือนแหละนะครับก็ดาวพระอาทิตย์ไปสถิตอยู่นะครับในราศีพิจิกเนี่ยเป็นในช่วงวันที่1จนถึงวันที่15นะครับในราศีพิจิกเนี่ยเราจะเรียกว่าภพปุตตะนะครับ ปุตตะแปลว่าการลงทุนการเสี่ยงโชคไอเดียจินตนาการบุตรหลานลูกหลานผู้ใต้บังคับบัญชาเนาะ นะการเงิน ไปอยู่ในเรือนปุตตะก็แสดงว่าการเงินเนี่ยงอกเงยนะครับจะหยิบจะจับจะทำอะไรยังไงก็มีเกณฑ์ที่จะประสบผลสำเร็จในช่วงวันที่1ถึงวันที่15นะ คิดอะไรเกี่ยวเรื่องของเงินเงินทองทองก็มีโอกาสที่จะสำเร็จค่อนข้างจะสูงเป็นอิทธิพลของภพเรือนนั่นเองนะก็ถือว่าดีนะเขาเรียกว่าเงินเนี่ยสามารถออกดอกออกผลต่อยอดได้นะครับหรือมีความพึงพอใจเกี่ยวเรื่องของรายได้การเงินการทองนะครับหรือบางคนก็ได้เงินได้ทองจากนะครับสินค้าผลิตภัณฑ์หรือความรู้ความสามารถที่สามารถปั่นเป็นตัวเงินเม็ดเงินได้อะไรประมาณนี้นะก็ยินดีด้วยนะครับสำหรับชาวราศีกรกฎนะครับในช่วงวันที่1ถึงวันที่15เนี่ยเกี่ยวเรื่องของการเงินการทองอันนี้ถือว่าดีนะครับออกดอกออกผลนะครับก็ยินดีด้วยนะครับไม่ได้เสียหายอะไรอันนี้ถือว่าดีนะครับตอนที่ดาวพระอาทิตย์นะครับสถิตอยู่ในราศีพิจิกเนี่ยนะครับ 1 ถึง 2เนี่ยเสวยราชาฤกษ์ก็เป็นฤกษ์ยิ่งใหญ่นะก็ถือว่าดีนะครับแล้วก็วันที่3ถึงวันที่15เนี่ยเสวยสมโนฤกษ์นะครับซึ่งเป็นฤกษ์นักบวชนะครับอันนี้ก็ได้อะไรมาก็คือแบ่งไปทำบุญนิดหน่อยก็จะดีนะครับก็ไม่ควรจะโลภมากช่วงนี้นะครับเพราะว่าเป็นฤกษ์นักบวชนั่นเองนะจุดที่ให้คุณนะครับจะเป็นในช่วงวันที่13ถึงวันที่15เกี่ยวเรื่องของการเงินการทองเกี่ยวเรื่องเงินเงินทองทองอะไรประมาณนี้นะครับจะประสบผลสำเร็จดีในช่วงวันที่13ถึงวันที่15แต่สิ่งที่เราต้องระมัดระวังจะเป็นในช่วงวันที่9ถึงวันที่12นะพยายามนะครับคุมเรื่องของการเงินให้ดีนะครับช่วงนั้นมีเกณฑ์ที่จะเสียหายเรื่องของการเงินในลักษณะต่างๆเนาะเพราะดาวเข้านวังพิษนั่นเองนะครับหลังจากนั้นนะครับก็จะทำการยกย้ายราศีนะครับไปอยู่ในราศีธนูอันนี้เริ่มจะไม่ดีแล้วนะครับดาวเจ้าเรือนการเงินนะครับไปสถิตอยู่ในราศีธนูในราศีธนูเนี่ยเราจะเรียกว่าภพอลินะครับอลิเนี่ยแปลว่าอุปสรรคหนี้สินความอึดอัดใจความไม่สบายใจก็แสดงว่าการเงินเนี่ยมันจะมีปัญหานั่นเองนะครับตั้งแต่วันที่16นะครับไปจนถึงสิ้นเดือนเวลา 10 นาฬิกาเนาะต้องระมัดระวังเกี่ยวเรื่องของการเงินการทองแต่ว่ามันก็แบ่งเป็นหลายขั้นเหมือนกันนะครับถ้าเกิดว่าในพื้นดวงนะครับไม่ได้มีดาวศัตรูไม่ได้สัมพันธ์การกินีการเงินก็จะโดนแค่ประมาณนิดหน่อยนะครับโดนแค่ประมาณสัก 25% ก็โดนไม่ได้เยอะอะไรนะแต่ถ้าเกิดไปสัมพันธ์การกินีสัมพันธ์โอ้โหดาวศัตรูอะไรเงี้ยอันนั้นแหละการเงินคุณแบบว่านะจะหนักนะครับก็อยู่ที่ แต่ละท่านว่ามีดาวอะไรตั้งรับก็จะเป็นการขยายทีนะแน่นอนครับไม่ค่อยดีนะการเงินไปอยู่ในเรือนอรินะครับพยายามอย่าก่อหนี้นะครับแล้วก็พยายามอย่า ทำอะไรที่มันจะเป็นสิ่งนะครับที่ทำให้มีอุปสรรคในเรื่องของการเงินการทองในลักษณะต่างๆต้องคุมดีๆช่วงนั้นนะครับมันจะมีปัญหานั่นเองนะครับก็นะครับตอนที่อยู่ในราศีธนูเนาะ16ถึง28เนี่ยเสวยทริโทเลยนะครับไม่เราไปขอเขาเขาก็มาขอเรานะครับคำว่าทริโทเนี่ยแปลว่าเลิกขอนะเลิกอ่อนน้อมถ่อมตนนะครับแล้วก็วันที่29ถึง31เนี่ยเสวยนะครับมหัทธโนเขาเรียกเป็นฤกษ์ เศรษฐีใหญ่เนาะเป็นเรื่องของผลประโยชน์นะแล้วก็วันที่19ถึงวันที่21นะครับนะอันนี้ระมัดระวังหน่อยเพราะว่าดาวเนี่ยเข้านวังพิษเลยการเงินจะเสียหายหนักนะครับในช่วงวันนั้นนะครับเกี่ยวเรื่องเงินเงินทองทองเนี่ยวันที่19ถึง21เนี่ยอันนี้เสียหายหนักต้องระมัดระวังมากๆเลยนะแล้วก็วันที่26ถึงวันที่28เข้านวังปูเอกอันนี้ดีเหมาะสำหรับเคลียร์หนี้เคลียร์สินนะครับหรือเจรจาเกี่ยวเรื่องเงินเงินทองทองอะไรประมาณนี้นะครับก็จะได้รับผลดีช่วงนี้นะครับเอาละต่อไป เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะ เรามาดูดาวนะครับพระอังคารกันนิดนึงนะ ดาวพระอังคารเนี่ยท่านเป็นดาวเจ้าเรือนในราศีเมษเนาะเราจะเรียกว่าภพกรรมะที่แปลว่าการงานการกระทำนะครับวิถีชีวิตการดำเนินชีวิต นะครับแล้วก็ในราศีพิจิกเนี่ยเราจะเรียกว่าภพปุตตะที่แปลว่าบุตรบริวารลูกน้องผู้ใต้บังคับบัญชา เนาะดาวเจ้าเรือนการงานไปไหนมาถึงตัวเลยเราเรียกว่าดาวเจ้าเรือนกัมมะทับลัคนานะก็แสดงว่าอะไร ถ้าคุณเป็นคนมีความสามารถถ้าคุณเป็นคนที่มีศักยภาพเนี่ยนะครับนะงานเนี่ยจะเข้ามาเยอะมากเลยความรับผิดชอบต่างๆจะเข้ามาเยอะมากแต่ความรับผิดชอบหรืออะไรที่เข้ามาเนี่ยนะก็ต้องอยู่ที่พื้นดวงเดิมคุณด้วยว่ามีดาวอะไรตั้งรับแล้วต้องดูทักษะปัจจุบันด้วยว่าให้คุณให้โทษประมาณไหนถ้าเกิดว่าเป็นทักษะที่ดีเนี่ยคุณก็จะได้งานแบบลักษณะที่แบบโอ้ทำไม่ทันเลยนะเหมือนกับว่าคุณทำบางสิ่งบางอย่างแล้วก็มีคนมาอุปถัมภ์ต่อคิวกันอยากจะได้สินค้าผลิตภัณฑ์หรือความรู้ความสามารถคุณอะไรประมาณนี้นะอันนี้ถือว่าดีเลยนะถ้าเป็นทักษะที่ดีก็จะเสริมให้คุณเจริญก้าวหน้านะครับแต่ในขณะเดียวกันถ้าเป็นการกินีมันก็จะเป็นงานลักษณะยุ่งยุ่งงานเผือกร้อนนะครับเป็นงานที่คนอื่นเขาไม่เอาอ่ะสุดท้ายก็มาแจ็คพอตลงเราอ่ะแต่งานมันยังต้องทำเพราะงานมันถึงตัวแต่บางทีทำแล้วมันไม่คุ้มนะเป็นงานฟรีมั่งเป็นงานขอความอนุเคราะห์มั่งเป็นงานที่แบบเสียแรงฟรีมั่งอะไรประมาณนี้ถ้าสัมพันธ์การกินีนะครับจะเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับอ่ะอีกภพเรือนหนึ่งนะครับมาจากเจ้าเรือนปุตตะ ปุตตะก็มาทับลักเหมือนกันปุตตะก็แปลว่าบุตรบริวารลูกน้องผู้ใต้บังคับบัญชานะครับถึงตัวถ้าเป็นทักษะที่ดีจะได้ลูกน้องดีมาช่วยเหลือนะครับจะได้คนที่มีศักยภาพมาช่วยผ่อนแรงนะครับมาออกหน้าแทนมาทำคือมาปกป้องคุณนะถ้าเกิดคุณเป็นทักษะที่ดีหรือในพื้นดวงเนี่ยคุณมีดาวที่ดีตั้งรับเนี่ยก็จะมีคนมาคอยช่วยเหลือจะทำอะไรยังไงก็ทำอะไรคุณไม่ได้อะไรประมาณนี้นะถ้าเป็นคนที่สาย ครีเอทีฟนะอะไรประมาณนี้ช่วงนี้จะไอเดียจินตนาการได้คิดอะไรยังไงก็จะแบบส่งผลให้ราบรื่นประสบผลสำเร็จนะไอเดียจินตนาการดีอะไรประมาณนี้นะถ้าเกี่ยวเรื่องของบุตรหลานลูกหลานเรื่องของการปกครองลูกน้องอะไรนี้ก็ดีนะครับมีแต่คนรักมีแต่อะไรประมาณนี้แต่ทั้งนี้ต้องทักษะดีด้วยนะแต่ถ้าเป็นการกินีนะครับก็จะตามใจตัวเองนิดนึงนะถ้าเป็นปุตตะกุมรักก็เป็นการกินีเนี่ยบางทีคิดเข้าข้างตัวเองนะครับบางทีทำอะไรก็อยากจะให้ได้เดี๋ยวนี้ขณะนี้อะไรประมาณนี้ด้วยดาวอังคารถ้าเป็นธาตุลมไง นะครับแล้วก็มันจะส่งผลให้บางครั้งก็ หัวร้อนง่ายถ้าอังคารเป็นการกินีนะการกินีกุมรักเนี่ยหัวร้อนง่ายใครไม่ได้ดังใจก็จะทำให้หงุดหงิดอะไรประมาณนี้อันนี้ก็ต้องนะครับเช็คดวงส่วนตัวนะครับเราถึงจะรู้ว่าเรามีดาวอะไรตั้งรับนั่นเองนะครับแต่เอาละสันนิษฐานไว้ก่อนการงานดีนะครับลูกน้องดีอะไรดีก็ยินดีด้วยนะครับนะอ่ะตอนนี้ก็ดาวพระอังคารเสวยฤกษ์ดีด้วยทั้งเดือนเลยเสวยราชาฤกษ์นะแต่ว่าดาวด้วยความที่ดาวท่านเดินถอยหลังเนี่ยบางครั้งก็อารมณ์จะสวิงนิดนึงนะครับเพราะคำว่าดาวพักองศาดาวถอยหลังเนี่ยแทนที่จะเดินหน้าไม่เดินเดินถอยหลังอย่างเงี้ยมันก็เลยส่งผลเกี่ยวกับเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกนิดนึงเท่านั้นเองนะอ่ะต่อไปนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันต่อเรามาดูดาวพระพุธกันนิดนึงนะครับดาวพระพุธเนี่ยท่านเป็นดาวเจ้าเรือนในราศีเมถุนเนาะ เราจะเรียกว่าภพวินาศเนาะ วินาศเนี่ยแปลว่าลับๆซ่อนเร้นนะครับแล้วก็ปิดบังไม่เปิดเผยนะกักขังจองจำต่างถิ่นแดนไกลอ่ะอีกภพเรือนหนึ่งในราศีกันเนี่ย เราจะเรียกว่าภพสหชะนะครับสหชะก็แปลว่าสังคมคนสนิทคนใกล้ชิดนะครับพี่น้องท้องเดียวกันความสนิทสนมนะก็อันเนี้ยไม่มีปัญหานะครับดาวเจ้าเรือนสหชะไปอยู่ในราศีพิจิกนะครับเราเรียกว่าสหชะไปอยู่ในเรือนของปุตตะนะครับก็จะเป็นช่วงที่เรามีมิตรเยอะมีสหายเยอะมีกัลยาณมิตรถ้าเป็นทักษะที่ดีนะครับก็จะทำอะไรยังไงค่อนข้างจะสบายใจอยู่กับเพื่อนฝูงปรึกษาหารือหรืออะไรประมาณหรือทำงานร่วมกับเพื่อนฝูงสังคมหรืออะไรเงี้ยมันจะมีความสบายใจมันจะมีเรื่องดีๆเกิดขึ้นนะอันนี้ก็ถือว่าโอเคเข้ากับคนได้ง่ายมีอัธยาศัยดีเป็นที่รักของทุกคนอะไรประมาณนี้นะแต่ถ้าเกิดเป็นกาลกินีคนละเรื่องเลยนะ ดาววินาศจะมาเลย นะวินาศปุตตะนะครับก็ระมัดระวังเพื่อนเพื่อนใหม่ๆเพื่อนเด็กๆหรือเพื่อนที่ไร้เดียงสาหรือเพื่อนที่รู้เท่าไม่ถึงการหรือเพื่อนประมาทเลินเล่อนะเพราะมันเป็นแสดงผลในเรือนปุตตะที่แปลว่าประมาทเลินเล่อหรือแบบเด็กๆนั่นเองนะครับบางทีเราเอาอีกแล้วสร้างเรื่องอีกแล้วเกิดเรื่องอีกแล้วนะครับหมายถึงเพื่อนฝูงเนี่ยนะครับนะแล้วก็ด้วยความที่รู้เท่าไม่ถึงการมันก็เลยส่งผลให้เราเองก็ต้องคอยไปเป็นธุระทำนู่นทำนี่ให้อะไรประมาณนี้ก็มีนะแล้วก็จะมีเกณฑ์ที่เจอเพื่อนที่แบบประมาทเลินเล่อทำงานไม่รอบคอบหรืออะไรประมาณนี้นะครับถ้าเรามีเพื่อนแบบนี้นะครับเพื่อนร่วมงานแบบนี้อันนี้คุณก็ถ้าทำเองได้ก็ทำนะหรือก่อนเขาจะส่งงานหรืออะไรให้เขาส่งมาให้ตรวจให้เช็ครวมทั้งลูกน้องรวมทั้งอะไรด้วยนะครับก็ให้ระมัดระวังไว้นิดหนึ่งถ้าเป็นกาลกินีเนี่ยแล้วคำว่าวินาศไปอยู่ในเรือนปุตตะสำหรับคนที่ชอบเรื่องของอบายมุขหรือเรื่องของการพนันหรืออะไรประมาณนี้อยู่ห่างๆนิดนึงช่วงนี้จะไม่ค่อยคุณเท่าไหร่เนาะแล้วดาวพระพุธเนี่ยนะครับก็อยู่ตรงเนี้ยนะครับยาวเลยทั้งเดือนเลยนะครับนะก็เป็นช่วงที่เดินพักเดินมนเดินอะไรประมาณเนี้ยนะครับมันก็มึนๆงงๆกันอยู่ตรงนี้แหละนะครับถ้าเป็นกาลกินีถือว่าไม่ดีนะครับนะ นะครับดาวพระพุธนะครับที่สถิตอยู่ในราศีพิจิก1 ถึง 10นี่อันนี้สำคัญ เสวยเพชฌฆาตฤกษ์นะครับก็เป็นฤกษ์ของการตัดสินใจนะตัดสินใจดีก็เฮงตัดสินใจไม่ดีก็จะมีปัญหาได้11ถึง23เนี่ยเสวยราชาฤกษ์ก็จะนะครับช่วงนี้จะดีหน่อยนะครับก็จะมีเกณฑ์เจอเพื่อนฝูงเจอสังคมที่ค่อนข้างจะมี เป็นราชาเนี่ยค่อนข้างที่จะ ยิ่งใหญ่นะครับหรือทำอะไรมันจะสะดวกสบายอะไรประมาณนี้ก็ไม่ได้เสียนะถ้าไม่สัมพันธ์กาลกินีเนาะแล้วก็วันที่24ถึง31เนี่ยเสวยสมโนฤกษ์นะครับก็เป็นฤกษ์นับบวชช่วงนี้จะเป็นช่วงที่มีความเห็นใจกันนะครับปรึกษาหารือได้ทุกเรื่องนะเพราะว่าเป็นฤกษ์เกี่ยวเรื่องของ ศาสนาเรื่องของความดีงามอะไรประมาณนี้เนาะแล้วก็วันที่22นะวันที่22นะครับจนถึง23เนี่ยอันเนี้ยเข้านวามปูเอกเลยทำอะไรช่วงนี้ถือว่าดีถือว่าเฮงนะครับทำให้ประสบผลสำเร็จได้ง่ายช่วงนี้นะครับอ่ะต่อไปนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันต่อ เรามาดูดาวพฤหัสบดีกันนิดนึงนะ ดาวพฤหัสบดีเนี่ยท่านเป็นดาวเจ้าเรือนในราโทษทีดาวพฤหัสบดีเนี่ยท่านเป็นดาวเจ้าเรือนในราศีมีนนะครับเราจะเรียกว่าภพสุภะนะครับ สุภะเนี่ยแปลว่าความเจริญก้าวหน้า แปลว่าคนอุปถัมภ์ค้ำจุนแปลว่าคนคอยช่วยเหลือนะครับ นะผู้หลักผู้ใหญ่อีกภพเรือนหนึ่งนะฮะในราศีธนู เราจะเรียกว่าภพอลินะครับอลิเนี่ยแปลว่าอุปสรรคหนี้สินความอึดอัดใจความไม่สบายใจศัตรูนะครับแล้วอุปสรรคโหเยอะแยะไปหมดนะครับอ่ะนะครับไปอยู่ไหนก็ไปอยู่ในเรือนดีนะครับดาวเจ้าเรือนสุภะแปลว่าคนอุปถัมภ์ค้ำจุนคนคอยช่วยเหลือไปอยู่ในราศีพฤษภที่แปลว่าราภผลราภะผลประโยชน์ความโชคดีโอกาสก็แสดงว่าคุณเองเนี่ยมีเกณฑ์ที่จะนะครับเจอคนอุปถัมภ์ค้ำจุนคอยช่วยเหลือนะครับคิดอะไรก็มีเกณฑ์ที่จะสำเร็จนะครับบางคนเป็นสายเรียนรู้นะครับช่วงนี้คุณก็จะได้ เรียนรู้สิ่งต่างๆที่คุณปรารถนาวิชาต่างๆได้เยอะแยะนะครับนะเพราะคำว่าสุภะยังหมายถึงการศึกษาได้ด้วยนะครับนะสุภะลาภะก็นะครับมีคนอุปถัมภ์ค้ำจุนนะมีคนคอยช่วยเหลือมากคิดอะไรยังไงก็ดีนะครับนะบางคนก็เกี่ยวเรื่องของ สิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักรักษาเจอครูบาอาจารย์ดีอะไรประมาณนี้นะก็ยินดีด้วยนะครับถือว่าให้คุณนะครับแต่ถ้าเกิดว่าท่านใด มีดาวพฤหัสบดีปีนี้เป็นกาลกินีจรก็ต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับดาวเจ้าเรือนอลิจะไปอยู่ในเรือนของลาภะแปลว่านะครับลาภผลเนี่ยนะครับที่เคยได้มันก็ไม่ได้นะครับแล้วก็บางคนเนี่ยนะครับผู้หลักผู้ใหญ่ไม่อุปถัมภ์ค้ำจุนไม่ช่วยเหลือเพราะดาวพฤหัสเนี่ยเป็นดาวผู้ใหญ่ นะครับพอมันสัมพันธ์กาลกินีเนี่ยนะมันก็กลายเป็นว่าบางครั้งผู้หลักผู้ใหญ่ทำตัวไม่เป็นผู้ใหญ่นะรับปากว่าจะให้นู่นให้นี่ก็ไม่ให้ นะครับหรือผิดคำพูดหรือทำให้เราเสียอารมณ์เสียความรู้สึกอะไรประมาณนี้หรือทำตัวไม่ให้เรานับถือนะครับนะมันจะมีปัญหานะครับเพราะคำว่าอลิเนี่ย ไปอยู่ในเรือนของความพึงพอใจเนี่ยในเมื่ออลิไปอยู่ในเรือนลาภผลแล้วมันเป็นกาลกินีขึ้นมาเนี่ย นะอะไรก็แล้วแต่ที่ทำให้เราเสียอารมณ์เสียความรู้สึกเฟลอะไรมันก็จะเกิดเรื่องเกิดราวขึ้นอันนี้ก็ต้องระมัดระวังแล้วเวลาอลิไปลาภะเราไม่ควรที่จะให้ใครนะครับเบียดเบียนเราทุกเรื่องนะครับนะมันมีเกณฑ์ถ้าให้ยืมเงินก็มีเกณฑ์ที่จะทวงยากหรือไม่ได้คืนนะถ้าไปค้ำประกันไปช่วยเหลือหรือไปทำอะไรยังไงมันก็ทำคุณคนไม่ขึ้นมันจะออกแนวประมาณนี้นะครับก็นะแต่ว่าจะหนักจะเบาอยู่ที่พื้นดวงของเราว่ามีดาวอะไรตั้งรับนะแล้วทักษะปัจจุบันเป็นยังไงอันนั้นจะเป็นขยายตัวของคุณเลย คนเดียวเลยนะคนอื่นไม่เกี่ยวเลยนะแต่อันนี้มันเป็นการพยากรณ์ภาพรวมนะครับมันก็เป็นแบบว่า ทำนายโดยที่ว่าไม่มีดวงเดิมไม่มีดวงอะไรประมาณนี้นะครับก็ นะก็ถ้าเป็นกาลกินีก็จะรักษาทรัพย์ไม่อยู่นิดนึงนะก็ให้เรามาระวังไว้ นิดนึงนะครับนะถ้าดาวพฤหัสเป็นกาลกินีจะมีปัญหาเรื่องของการเงินการทองด้วยนะครับนะเพราะว่าดาวเจ้าเรือนการเงินไปอยู่ในเรือนธนูไง ไปอยู่ในเรือนของพฤหัสและพฤหัสเป็นกาลกินีเงี้ยมันก็จะเสียหายเรื่องเงินก็ให้เรามาระวังไว้หน่อยนะครับดาวพฤหัสบดีนะครับก็นะครับ1 ถึง 6เนี่ย เหวยเทสาตี นะครับก็เป็นฤกษ์เดินทางท่องเที่ยวถ้าเราเป็นลักษณะแบบ จะขอความอนุเคราะห์ผู้หลักผู้ใหญ่ก็ช่วงนี้ก็ไปหาได้ นะครับต้องมีการเดินทางมีการยกหูโทรศัพท์มีการคุยมีการอะไรประมาณนี้นะครับนะเพราะว่าฤกษ์เทศาตีเนี่ยมันฤกษ์อยู่ไม่ติดที่นะครับแล้วก็จุดที่ให้คุณจะเป็นในช่วงของวันที่7เลยนะถึง30เลยนะโอ้โหเข้านวังปลุกเอกเลยนะเสวยภูมิปาโลด้วยทำอะไรก็จะเกิดสิ่งดีสิ่งเฮงก็ยินดีด้วยนะครับแต่ว่าดาวพฤหัสตอนนี้ก็ยังคงเดินถอยหลังไปจนถึงปีหน้าเลยนะครับช่วงกุมภาปีหน้าเลยยังไงก็นะครับในลักษณะของคุณภาพดาวเนี่ยมันก็ทอนคุณภาพแทนที่มันจะได้เต็มๆมันก็จะได้นิดหน่อยนะประมาณนี้นะครับก็ส่งผล ให้ล่าช้าหรือไม่ชัดเจนด้วยเช่นกันนะครับอ่ะต่อไปนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะเรามาดูดาวนะครับพระศุกร์กันนิดหนึ่งนะ ดาวพระศุกร์เนี่ยท่านเป็นดาวเจ้าเรือนในราศีพฤษภนะครับเราจะเรียกว่าภพลาภะเนาะ ลาภะแปลว่ารายได้2รายได้3โอกาสความโชคดีสิ่งที่ปรารถนานะครับเขาเรียกว่าลาภะเนาะแล้วก็ในราศีตุลเนี่ยเราจะเรียกว่าภพพันธุที่แปลว่าบ้านรถที่ดินหลักทรัพย์อสังหาริมทรัพย์สังหาริมทรัพย์เนาะก็ในช่วงของวันที่นะครับ5ถึง29ดีนะ เนี่ยดาวเจ้าเรือนพันธุเนี่ยไปเล็งลัคนาอยู่ในราศีมังกรเนี่ยราศีมังกรเนี่ยเราจะเรียกว่าภพปัตตนิที่แปลว่าคู่ค้าคู่หุ้นส่วนคู่สัญญานะเราเองก็จะโชคดีนะครับเกี่ยวเรื่องของคู่สัญญาเกี่ยวเรื่องของการก่อร่างสร้างตัวเกี่ยวเรื่องของการดีลการเจรจานะครับหรือทำเกี่ยวเรื่องของความมั่นคงอะไรต่างๆนะบางคนเนี่ยจะไปเช่าร้านเช่ารวงนะครับเปิดร้านขายของอะไรประมาณนี้เวลาดาวพันธุไปอยู่ในเรือนปัตตนิเนี่ยนะครับแล้วถ้าเป็นทักษะที่ดีหรือไม่มีดาวอะไรมาขัดไม่ดีอะไรมาทำลายมันก็จะราบรื่นมันก็จะดีลกันง่ายมันก็จะทำให้ประสบผลสำเร็จกันง่ายนะครับนะแล้วก็เวลาพันธุนะครับไปอยู่ในเรือนของปัตตานีเนี่ยเราก็สามารถที่จะร่วมกับคู่ครองหรือแฟนในเรื่องของการก่อร่างสร้างตัวมีการวางแผนที่จะไปศึกษาต่อเรื่องนี้หรือมีการพัฒนาสูตรหรือมีการทำบางสิ่งบางอย่างให้วิถีชีวิตเราเจริญรุ่งเรืองและแต่มันเป็นการร่วมมือกันเพราะคำว่าปัตตานีเนี่ยหมายถึงการร่วมมือนะเราก็อาจจะร่วมมือกับแฟนทำนู่นทำนี่อะไรเงี้ยก็ถือว่าดีนะครับและอีกภพเรือนหนึ่งลาภะเนี่ยลาภะเนี่ยไปอยู่ในเรือนของปัตตานีอันนี้ก็ถือว่าดีนะลาภะแปลว่าความโชคดีความโชคดีที่เกิดจากคู่สัญญา นะ เกิดกับแฟนอะไรประมาณนี้ก็แสดงว่าจะโดดเด่นเรื่องของการซื้อมาขายไป นะครับหลักทรัพย์ต่างๆบ้านรถนะบางคนเป็นตัวแทนเป็นนายหน้าหรืออะไรประมาณนี้ก็ได้นะครับนะหรือจะขายประกันหรือจะขายอะไรเนี่ยสำหรับชาวราศีกรกฎช่วงนี้ดี นะเพราะว่าดาวไม่ได้เสียอะไรนะก็ยินดีด้วยนะครับสำหรับชาวราศีกรกฎนะครับนะแต่ต้องไม่เป็นกาลกินีนะถ้าไม่เป็นกาลกินีอันนี้ถือว่าดีนะแต่ถ้าเป็นกาลกินีมันก็จะมีปัญหาเพราะดาวศุกร์จะกลายเป็นพินทุบาทเนี่ยแล้วพินทุบาทเล็งลัคนาแล้วเจออังคารอย่างเงี้ยมันหมายถึงว่า มันต่อรองกันเยอะนะสมมติว่าซื้อขายกันหรืออะไรประมาณนี้แทนที่จะได้เนี่ยหายไป 25% เงี้ยหายไป 50% เงี้ยนะประมาณเนี้ยมันจะโดนต่อรองเยอะเพราะดาวศุกร์เวลาเล็งลักแล้วเป็นกาลกินีมันจะเป็นแบบเหมือนเจอคนโลภเจอคนที่ เห็นแก่ตัวเจอคนที่จะเอาแต่ได้จะอะไรประมาณนี้นะถ้าเป็นลักษณะของความรักแฟนเฟิร์นก็ช่วงนี้แบบชอบให้อ้อนชอบให้เอาใจอะไรประมาณนี้หรือถ้าเป็นสายหึงก็โอ้โหหึงโหดนะหึงกันเยอะอะไรประมาณนี้นะมองคนนู้นนิดนึงก็เอาแล้วเรียบร้อยแล้วงอนเงินอะไรกันประมาณนี้นะก็ออกแนวประมาณนี้นะครับดาวพระศุกร์นะครับที่อยู่ในราศีมังกรนะ5 ถึง 12เนี่ยเสวยโจโรฤกษ์เนาะก็เป็นฤกษ์ต่อสู้แข่งขันช่วงชิงวางแผน13 ถึง 22เนี่ยเสวยภูมิปโรนะครับก็เป็นฤกษ์แห่งความมั่นคงนั่นเองทำอะไรก็จะมีเกณฑ์มั่นคงในช่วงนั้นนะและ23 ถึง 29เนี่ยนะครับชีพจรลงเท้าเนาะเราเสวยเทสาตีเลิกติดต่อเลิกยกหูโทรศัพท์เลิกคนหมู่มากนะแล้วก็จุดที่คุณจะเป็นในวันที่20 ถึง 22ทำอะไรช่วงนั้นถือว่าดีถือว่าเฮงถือว่าปังจุดที่หลีกเลี่ยงนะครับไม่ควรที่จะไปทำอะไรเลยจะเป็นในช่วงวันที่23 ถึง 26เราจะเข้าณวังพิษนะครับช่วงนั้นทำอะไรก็จะติดขัดนิดหนึ่งนั่นเองนะครับนะหลังจากนั้นก็จะทำการยกย้ายนะครับวันที่30นะครับ ถึง31เนาะสิ้นเดือนเนาะเวลา 8:19 น.เสวยเทสาตีก็เข้ามรณะและอันนี้ก็ไม่ดีละนะครับอ่ะต่อไปนะครับ เดี๋ยวเรามาดูดาวพระเสาร์กันนิดนึงนะ ดาวพระเสาร์ท่านเป็นดาวเจ้าเรือนในราศีมังกรเราจะเรียกว่าผู้ปัตตนิที่แปลว่าคู่ค้าคู่หุ้นส่วนคู่สัญญาอันนี้ไม่ดีอยู่แล้วตกมรณะเลย ปัตตนิมรณะก็เหมือน ทุกเดือนนั่นแหละนะครับเพราะอยู่ตรงนี้2 ปีครึ่งนะครับก็แต่ว่ามันมีปัญหาตรงที่ว่าตอนนี้มันเข้านวางพิษไง ดาวเนี่ยไม่ได้เดินถอยหลังแล้วนะเดินปกติแหละแต่ว่าเข้านวางพิษมันก็เลยทำให้มีปัญหานะครับเรื่องของ คู่ครองคู่สัญญาเรื่องของแฟนเรื่องของอะไรเงี้ยแต่ว่ามันจะหนักหรือมันจะเบาเนี่ยไอ้เรื่องของดาวจรเนี่ยไม่เท่าไหร่เพราะว่าไม่ได้มีดาวอะไรเล็งและดาวพระศุกร์เนี่ยเข้าวันที่33เบ็ดใช่ไหมก็ท่านก็เท่ากับอยู่ของท่านเฉยๆแต่ที่มันมีปัญหาคือมันเข้านวางพิษ พอเข้านวางพิษมันก็เลยส่งผลให้ดาวเนี่ยมีปัญหานั่นเองนะครับก็เรื่องของแฟนเรื่องของคู่สัญญาเรื่องของ อะไรกันก็สุดแท้แต่เนี่ยมันจะมีปัญหานะครับหนักๆเลยก็จะเป็นในช่วงของวันที่12นะจนถึงวันที่31เข้านวางพิษช่วงนั้นก็เกี่ยวเรื่องคู่สัญญาเกี่ยวเรื่องของความรักเกี่ยวเรื่องอะไรต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับอ่ะต่อไปนะครับราหูเนาะราหูเนี่ยเป็นดาวเจ้าเรือนมรณะนะครับที่แปลว่าความเศร้าโศกเสียใจผิดหวังไม่ได้ดังใจนะครับก็ไปอยู่ในราศีมีนนั่นแหละนะครับเราเรียกว่ามรณะไปสู่พระเนี่ยทำคุณคนไม่ขึ้นนะครับถูกคนอิจฉาริษยาอะไรประมาณนี้นะครับแต่ถามว่าหนักไหมมันก็เบาเยอะนะครับตอนช่วงที่มีดาวอาทิตย์อยู่ตรงนี้ดาวจันทร์อยู่เนี่ยหนักกว่านั้นเยอะนะครับเพราะว่าเกิดคาดเกิดอะไรกันเยอะแยะไปหมดตอนนี้ก็ถือว่าเบานะมันก็ไม่ได้หนักหนาอะไรมากมันเป็นลักษณะของดาวที่มันมีการตีโกนถึงกันเท่านั้นเองนะถ้าเกิดว่าในพื้นดวงนะครับไม่ได้มีอะไรติดติดขัดขัดมากก็ราบรื่นนะครับหรือมีดาวดีก็จะช่วยได้นะแต่ถ้าเกิดโหเป็นการกินีแล้วก็เจออะไรเงี้ยมันก็ค่อนข้างจะลำบากเหมือนกัน นะก็พยายามนะครับช่วยเหลือใครหรืออะไรยังไงก็ดูให้ดีนะครับมีเกณฑ์ที่จะถูกคนอิจฉาริษยาใส่ร้ายป้ายสีแย่งผลงานอะไรเงี้ยมันก็มีเกณฑ์อยู่เหมือนกันนะแต่ก็ไม่ได้หนักหนาสาหัสเท่าไหร่นะครับเพราะว่า ตอนนี้ยังคงเข้าฤกษ์ดีอยู่ยังคงเข้าราชาฤกษ์แต่ว่าระมัดระวังหน่อยช่วงวันที่30 31นะครับจะเข้านวางพิษนั่นเองนะครับนะอ่ะต่อไปนะครับดาวพระเกตนะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยเหลือนะครับนะตั้งแต่ วันที่4เลยนะไปจนถึงสิ้นเดือนเลยเวลา 22:46 น.อันนี้ดีนะครับพยายามมูสวดมนต์ไหว้พระปฏิบัติพันธ์ที่บ้านเราแหละนะที่บ้านที่ทำงานหรือ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ในที่คนเขานับถือกันอะไรประมาณนี้เราก็สามารถสวดมนต์ไหว้พระได้นะครับอันนี้ก็จะช่วยนะจะเป็นช่วงที่ของเก่ากลับมาเยอะที่สุดสำหรับชาวราศีกรกฎนะเพราะคำว่าพันธุเนี่ยแปลว่าของเก่านะถ้าเกิดว่าท่านใดมีของเก่าปฏิบัติธรรมนั่งสมาธิหรือทานศีลภาวนาครบเนี่ยช่วงนี้จะมาเยอะเลยนะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็จะช่วยนะครับนะครับยังไงก็กราบขอบคุณทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามาดูแวะเข้ามาชมหากผมผิดพลาดประการใดยังไงต้องกราบขอขมาอภัยด้วยนะครับท่านใดถูกอกถูกใจขอกรุณากดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามและท่านใดถูกใจมากพิเศษก็สามารถร่วมเป็นผู้คุณสนับสนุนช่องอาจารย์เกตุเก้านะครับก็จะเลี้ยงน้ำชากาแฟก็แล้วแต่สะดวกเลยนะครับอ่ะก็ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขครับผมเกตุเก้าฮินดูทลอดสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับผมอาจารย์เกตุเก้าฮินดูทลัดนะครับ อันนี้นะครับเราจะเรียกว่าดวงพิชัยสงครามนะครับ ดวงพิชัยสงครามเนี่ยก็จะเป็นการนะครับใช้วันเดือนปีเวลาเกิดจังหวัดเกิดเรานะครับจัดทำขึ้นมานะครับ อันนี้ก็คือเป็นการบูชาดวงเรานั่นแหละครับนะท่านที่นะครับรู้สึกว่าดวงไม่ดีดวงตกนะครับ ติดขัด ขัดสนอะไรประมาณนี้ก็สามารถนะครับจัดทำดวงพิชัยสงครามนะครับเพื่อเสริมเคล็ดมงคลต่างๆนะครับ ก็จะส่งผลให้นะครับปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับ ได้รับการคลี่คลายนะครับ หนักกลายเป็นเบานั่นเองนะครับ ท่านใดสนใจนะครับ ก็สามารถติดต่อนะครับ เข้ามาได้ตามนะครับไลน์ตรงนี้เลยนะครับนะก็จะเป็นการเสริมดวงชะตานั่นเองครับ